โอ้โห นี่พูดในคอนเสิร์ตอยู่เนี่ย
สดชื่นเลยแม่ เฮ้ยแม่ในห้องนี้สดชื่นเลยอ่ะไอ้ข้างนอกเนี่ยสดชื่นเลย
เฮ้ยเราจะบอกว่าทุกคนโรงแรมเนี้ยเราเหมาเว้ยคืนนี้ เฮ้ยเราเหมาบ้าบ้าไปแล้ว
เฮ้ยทั้งหมดนี่คือเป็น นี่คือเราเหมาโรงแรมเหรอเนี่ย
ใช่
แม่แม่พ่อเจอคนแล้ว อยู่ในห้องนั้นมีคน
ห้องอาหารไง
ใช่
คนนี้
เขาบอกว่าให้เราอ่ะไปสั่งนั่งกินบนนั้นได้เขาบอกเลยนะบนนั้นดูดาวได้นะ ไปขึ้นไปบนนั้นกัน
ใช่เหรอถามเขาก่อนไง
ก็เขาอธิบายตอนที่เขาพาเรามา
นี่ของเราอยู่ในวงแล้วล้อมมันเหรอ
เออ เราอยู่บนนั้นเลยบนบันไดอ่ะ
ไม่ใช่
นั่งนั่งดูด้านหลังเขา
ถามเขาก่อนนะ
นาเซมิ
โทษนะคะไอ้ที่ว่าทานทานอาหารนี่ไปทางไหนคะ อ๋อ มีได้เข้ามาสองปีใช่ค่ะ
ที่รักผมเหมาที่นี่ให้คุณแล้ว ผมจองที่นี่ให้คุณแล้วนะครับ
เพราะด้วยเชงกะเลีย
โอ้โห เขายึดแน่นดีไหมเนี่ย
นี่เรามาสามคนที่เปิดแผงลืมแล้ว
ใช่ครับ หลังจากที่เขาปิดมาแล้วหลายวัน นี่นะฮะ เป็นห้องอาหารที่จูปิเตอร์นะฮะ
ค่ะนี้เราก็อยู่
คือเรา
ใช่
เราเหมาทั้งหมดแล้วนะฮะ ไม่มีใครมาแล้วนะฮะ ทั้งหมดนี่เราเหมาเลยนะฮะ
ของเรา
ฮะ พี่ๆพนักงานนี่เขาก็ นะรวดเร็วทันใจแป๊บเดียวเมนูมาแล้วนะฮะ คุณผู้หญิงอยากนั่งโต๊ะไหนนั่งได้เลยนะครับผมเหมาไว้หมดแล้ว
อะไรนะคะ พิซซ่านี่มันมีพิซซ่าแล้วก็เอาพิซซ่าไหม
เอามะพร้าวลูกหนึ่ง
ได้ครับกะเพราหมู
ได้ดูได้ดูได้ดูค่ะ
เดี๋ยวสักครู่ก็จะ
เดี๋ยวนะอาหารไทยมีอะไรบ้างคะกะเพรากับ
กะเพรากับข้าวผัดครับข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปู
หรอพวกยำพวกอะไรแบบ แซ่บๆไม่มีเลยไอ้ที่ว่าคอนเสิร์ตอ่ะเขารวมอาหารให้เราไหมคะหรือว่าดูเอง
ก็รวมนี่รวมที่อาหารบนโต๊ะไงดินเนอร์
มันมีอาหารด้วยเหรอ อ๋อเหรอ
อ่าใครไม่จ่ายก็กินดินเหนียวไป
ไม่หมายถึงว่าเขามีอาหารเหมือนบุฟเฟ่ต์ไม่รู้ไม่รู้รายละเอียด
นี่สั่งได้ด้วยอะเป็นไง
รับยำ
ดูเดียวครับเป็นเจ้าไม่ครัวให้
ยำรวมมิตรแบบว่าแซ่บๆเลย
มีวุ้นเส้นไหมครับ
มีครับ
เอาแบบ
น่าเห็นไหม
วุ้นเส้นนิดเดียวเอาเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวไม่หวาน
อ่า ถึงแม้ว่าเมนูไม่มีแต่เขามีเครื่องเขา adapt ให้แม่ได้เห็นไหม
ใช่สุดยอดอ่ะแล้วก็
ใช่ ให้ผมเข้าไปช่วยทำไหมครับ
เฮ้ยเขาไวบ้าเดี๋ยวเรา
นี่พี่เขารับออเดอร์เสร็จเขาวิ่งเข้าไปทำเลยนะแม่
<laughs> เดี๋ยวดีดนิ้วทีเดียวมาเลย เราเหมา
เหรอ
ในตู้มีอะไรอ่ะ
อ่ะไปดูกันนี่เดินไปดูกันลูกไปไปไป
ถูกปะ
นั่งอยู่นี่ระวังนะ
อ๋อตู้มีแบบนี้นะคะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า กลางคืนอ่ะเราแค่ยังไม่ชินกับกลางคืนนี่มีช่างก็ทำงานเขาจัดเวทีอยู่เห็นไหมน่ะคนเยอะแยะเลย
คือคลิปขับอยู่ตรงนี้เลย
น่ะ
ให้ดูก่อน
คิดขนาดไว้หลอกเด็ก หลอกเด็กให้อยู่นิ่ง
พี่เขานี่เปิดบริการ
นี่ไงเห็นไหม แม่ไปทักพี่เขาเลยเปิดไฟเปิดแอร์เลยแม่อะ
ไม่ไม่ ดู ดูดูก่อนก็ได้ โอ้มีมีเนี่ยแบบว่าสไลเดอร์บ้านบอล
แม่แม่ต้องอยู่จนกว่าเขาจะทำเสร็จนะไม่จะเดินแม่เดินหนีแม่ว่าอ้าวอุตส่าห์เปิดแอร์ให้เปิดไฟให้
โอ้ย เบอร์รี่ นี่นี่คิดขับมาดูสิ
อืม ใช่อยู่จนกว่าเขาจะเปิดเสร็จนะ
แล้วเวลาเข้าเข้าอ๋อเขาเข้าประตูไหนกันเนี่ยประตูนี้ได้ใช่ไหม
อืมรองเท้าเขาถอดนะแม่
เราต้องถอดรองเท้าใช่ไหมคะ
ถอด
ถ้าเขาอ๋อถ้าเวลาเล่นเราต้องถอดตรงนี้
เดี๋ยวหนูไปเล่นนะเดี๋ยวอาหารมาเดี๋ยวพ่อเรียกนะ
เออใช่ไหม นี่
ลี่อดทนหน่อยนะลูกนะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เขาก็โตแล้ว
นี่ พี่ยิ้ม
เฮ้ยตูมโอ้โห แม่คิดหน่อยแม่คิดหน่อย
เขาตกใจ
จ้าของแน่จ้าของแน่จ้าของปอหนูไม่จับของแน่หนูไม่งงงงงงง
มาแม่มาตามแม่แล้วแล้ว ด้วยสายตา
โอ้อมิตรภูไป
ไป
อ๋อ
อ๋อโอ้โหนี่ออกมาตรงนี้ได้เลยอ่ะ
ไอ้ตรงด้านหน้านี่คืออะไรคะพี่
ตรง
อาหารเหรอหรือคน
อ่าจะเป็นโต๊ะของใช่ครับ
คนของของของคนอื่นเหมือนกัน
โต๊ะที่ใช่
ใช่ครับของคนอื่น
อ๋อ
ที่ที่ที่จองมา
แต่ว่าเขาเดินเข้าไปตรงนู้นแล้วก็เข้าไปในวงนู้นใช่ไหมคะ
ไปแม่แม่ทดลองเป็นศิลปินหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้เดินไม่ได้
ได้ปะ
ก็จะเดินมา
ไม่ได้ไม่ได้
มา
นู่นของเราอยู่ในโดมนู้นใช่ไหม
ทักทายใช่ เนี่ย บนใช่ครับบนบนรอบวงกลมเนี่ยครับใช่
อ๋อครึ่งวงกลม
ใช่ครับ อันนี้ก็จะโต๊ะที่อ่า
อืม
ที่ ลูกค้าจองมาด้วยครับคุณผู้หญิง
อื ม
ครับ
อ้าวแล้วมันต่างไงเขาไม่เดินไปมุมนู้นหรอ
ครับเดินผ่านตรงกลางไปอยู่ที่
นะครับ
ที่กลางโดมครับ
อ๋อกลางโดมไม่หมายถึงว่าฝั่ง วี วี ไอ พี กับ วี ไอ พี เนี่ย มันไม่ต่างกันเลยหนูก็เลยจะบอกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมันไม่ได้ต่างกันมาก
แต่ แต่ราคามันต่างกันไง
ไม่มันมันต่างกันที่ห้องด้วย
งง
ห้อง
อ๋อเหรอ
ใช
ใช่ครับต่างกัน่ที่ห้อง
ห้องด้วยใช่ไหมคะ
ห้อง
อ๋อ
วี วี ไอ พี นอนห้องข้างบนส่วน วี พี นอนในรถ
ไม่ใช่
ฮะ
ถ้าเป็นห้องปกติคือไม่มีที่อยู่แล้ว
ครับ
อ๋อโอเคเนี่ยเวลา
อ๋อ
พี่พี่จะพี่จอนนี่เดินผ่านก็พี่จอนนี่ shake hand พี่จอนนี่เนี่ยเขาจะเดินตรงเนี้ยไปเลยเห็นป่ะ
อือฮึ
ถามว่าทำทำไมคนละราคากับไปดูที่นั่นนะ ไอ
Impact
อิมแพคใช่อันนั้นโหอยู่ไกลๆมากพี่อันนี้นี่ไปสัมผัสตัวเป็นๆได้เลย
อันนี้คุณผู้หญิงจะได้ถ่ายรูป ใกล้ชิดกับศิลปินเป็นส่วนตัวด้วย
อือฮึ
อ๋อใกล้ชิด
ครับ
เป็นส่วนตัวห้องเขาใช่ไหม
เลย ขี่คอได้เลยปะ
มันไม่ถึงขนาดนั้นครับ
อ๋อไม่ใช่ห้องเขา ก็ก็เป็นส่วนตัว
เราได้ถ่ายรูปกับศิลปินไงใช่
ส่วนตัว
ถ่ายรูปกับศิลปิน
ไม่ถึงว่าเขาจะมีห้องให้เราไปหรือว่ายังไงอะ
แล้วก็
อ่า
เวลาเขาถ่ายอะงง
อันนี้
ก็ถ่ายอยู่หน้างานเนี่ยครับคุณคุณผู้หญิง
อ้าวคนอื่นเขาก็ถ่ายไง
อาจจะเป็นไปถ่ายตรง
แต่แบบ
backdrop ประมาณนี้ครับ
ใช่
อ๋อ
คุณผู้หญิง
เขา
อ๋อมันจะมี backdrop ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
จัดสถานที่ให้เราถ่ายอย่างนี้เหรอ
ใช่
ใช่ครับ
หมายถึงว่าเขาจะแจ้งเรา
ใช่ครับ
อ๋อไม่ให้สุ่มสี่สุ่มห้าไปบอกว่าบอกว่าอะไรนะ
นั่ง วี ไอ พี
Private วี ไอ พี ก็เข้าไปถ่ายส่วนเป็นอะไรส่วนตัวก็นึกว่าถ่ายในห้องเขา <laughs> ไม่ใช่
มันก็อ่าพ่วงร่วมในแพ็กเกจที่
ห้องพักไงอาจจะเป็นห้องพัก
ใช
คุณผู้หญิงจอ่งมาเลย
อ๋อ โอเค
มันอยู่ในเซ็ตเอ่อ voucher อยู่แล้ว
อ๋อ ถ้าเขามีอาหารไหม
อาหารป้อนศิลปินเหรอ
หรือว่าดูคอนเสิร์ตอย่างเดียว
ก็อาหารก็ใช่
มีอาหารด้วยครับคุณผู้หญิง
คือเรา
จะมีร้านบุฟเฟ่ต์ครับ
อ๋อ เราก็เดินไปตาก แล้วก็มานั่งที่โต๊ะเราอย่างงี้อืม
ครับ
นั่งโต๊ะคนอื่นก็ได้
เขามาวันไหนอะพี่ศิลปิน
มาวันพรุ่งนี้ครับ
อ๋อ มาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้คือแส
มาปุ๊บขึ้นเลยเสร็จร้องเสร็จแล้วก็กลับ
แสดงสามทุ่มเขามาสองทุ่มห้าสิบเก้า
ขึ้นร้องเสร็จเที่ยงคืนกลับเลย
แล้วก็จะมีเครื่องดื่ม
ไม่ใช่ไม่เผ็ดเหรอ
กินนะ มา
ฮะ
กินเลยลูกอยากกินไหนกินเลย
อืมอืม
อืม หอม
อืม อร่อย
หืม
เปิดมานี้
หืม
มามาไปแล้วมา
ให้ไม่ต้องล้างจาน
มานี่อยู่ไหมพิซซ่ามาแล้ว
ขออนุญาตนะ
มาแล้วมาแล้ว
ครับ เชิญเสิร์ฟเลยครับ
นี่มาแล้ว พ่อกะเพรากะเพรา
เป็นพิซซ่าฮาวายเอียนนะครับ
นี่ยำน่ากินมากเลยถ่ายรูปก่อนดิถ่ายรูปก่อน
โอ้โหแม่กะเพราพ่อนี่แบบกะเพราไฮโซจริงเลย นี่เป็นไง นี่ยำพิเศษสำหรับแม่นะ
สุดยอดน่ารักที่สุดอ่ะ
นอกเมนูอาหารนอกเมนู
ขอบคุณค่ะแล้ว
นี่ฮะ
อืมอืมอืม
เขาก็ เห็นเราเป็นช่างก่อนะฮะ
ช่างก็
ตั้งตั้งฉาบ
มีเกียงมาให้ด้วย
ไอตะเกียง
เอาไว้กอดอิฐ
พี่เขาวางตัวไม่ถูกเลยกินข้าวแบบว่าประหนึ่งโรงแรมหรูแล้วเหมาโรงแรมเลยนะรีคิดดูดิ
อืม เหมานี่จริงๆแล้ว
แบบนี้
อืม
พ่อเหมาจริงนะเนี่ย
แบบนี้ใช่ไหม แล้วพ่อเหมาทำไม
ก็ไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายรอบๆเนี่ยมานั่งเกะกะเสียงดังโทจีอย่างเงี้ยไม่เอา
ทัวจี
เราเหมาเลย จริง
บ้า
หอมพิซซ่าว่ะพิซซ่าก่อน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องอาหารของโรงแรมจูปิเตอร์เทวีนะครับ
อืม
ที่เขาใหญ่นะครับพรุ่งนี้เราจะมาดูคอนเสิร์ตนะฮะคอนเสิร์ตอยู่ที่หลังห้องอาหารนี่เองนี่นะ
ไม่กรอบมาก
ตอนนี้เราก็สั่งอาหารมากินแล้วนะฮะมีพิซซ่านะหน้าฮาวายเอียนนี่
นี่ อ่ะ
และที่เขาบอกว่าอร่อยกันก็คือสปาเกตตี้ขี้เมา
พริกแห้ง
พริกแห้งนี่เมื่อกี้เราก็สั่งเพิ่มอีกแล้วหนึ่ง
เรียกพิซซ่าได้ไหมแม่หยิบให้
ทีนี้ของพ่อนี่เป็นกะเพราไก่ไข่ดาว
เดี๋ยวแป๊บ
ไปไหนก็จะกินแต่กะเพราไก่
อืม
แล้วก็ยำ ยำนี่ในเมนูไม่มีนะฮะ แต่ว่าเขามีเครื่อง
ใช่
เขาก็เลยยำให้แม่
น่ารักมาก
เขาจัดให้แม่เลย เขาเขาดู
กระตือรือร้นดูแลอ่ะ
กระตือรือร้นในการดูแล take care ผู้เข้าพักนะฮะ
อืม
ดีมากๆเลยนะฮะ ไม่อิดออดที่จะ
อืม
มาต้อนรับเลยนะครับ แบบกระตือรือร้นมาก ขณะนี้ไม่มีในเมนูเขายังทำให้นะฮะเพราะว่าเราอยากกินนะฮะ
ทำให้ มีของไง
ใครมาพักที่นี่ลองแอบสั่งลองดูนะฮะ ไม่รู้ว่า
อืม
จะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้อย่าไปโกรธเขานะฮะ บางทีมันไม่มีในเมนูจริงๆนะฮะ
อืมเอาซอส
อ่า แล้วก็เอาซอสให้แม่ก่อน นี่เดี๋ยวเราจะขอตัวทานข้าวก่อนนะฮะนี่มีน้ำมะพร้าวด้วยเย็นสดชื่นเลย สุดยอดมาก ตอนนี้เราก็กินอิ่มหนำสำราญแล้วนะฮะ โอ้โห ดูดิ สองคนนี้ลุกทีลืมกระเป๋าลืม power bank เลย โอ้ย แต่ละคน ครับ ครับ อิ่มครับ <laughs> ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ แม่เราอยู่ตึกไหนวะเนี่ย เอาแม่เขาควักมือเรียกแม่ลืมอะไรวะเนี่ยกระโปรงกระเป๋า
เออ กระเป๋าแม่ว่ะ
ตายเลยเขาควักมือเรียกใหญ่เลย
จริงป่ะเขากวักเหรอ
นี่ power bank นี่มาบ้าง
ไม่ได้เอามา
อืมถือไว้
ขอบคุณ
ใช่
ขอบคุณ
หืม
เข้าห้องไม่ได้นะ
<laughs>